ก่อนสิไปทำงานกะแวะมาถ่ายตลาดงัวอยู่บ้านส้มป่อยครับ มีวันจันทร์กับวันศุกร์ครับ แป๊บหนึ่ง จะให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งคลิปนะครับเนาะก่อนผมไปเฮ็ดงานครับ
มันคืนพอดอกกันมัน
เป็นหยัง ย่านบ่
โอ้ยอย่าถอย
อย่าถอยเด้อย่าถอยเด้
สวนเข้าผิดได้นี่
บ่
เออ
ใส่สนข้อผิดบ่
เอ้า
ระวังระวังระวัง
มันถอยนั่น
นั่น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 
เข้าผิด
มันสนข้อผิดได้นั่น
ไปละไปเฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นทางมาได้ขึ้นทางมาได้เออเออไป
ขึ้นไปขึ้นไปลูก
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไป เออ
ระวัง เออ ระวังเลยครับเด้อสนข้อผิดด้วยนั่นนี่ครับ
เออ
โอ้ยลมแล้วไป
โอ้ยง้อเพิ่น ตกใจ เพิ่นไม่จับไว้ให้ไปละไป ขึ้นไหมขึ้นไหม เออขึ้นตรงๆขึ้นตรงๆนี่ ไปตรงๆ ไป
สนข้อผิดครับมันเพิ่นเพิ่นเลยแบบ แม่นบ่ไอพี่ สนข้อผิดบ่
เฮ้ยเฮ้ยไป
โอ้ย โอ้ยระวังนะครับเด้อชนกันฝุ่นโอ้ย นี่แหละครับบรรยากาศระวังนิดนึง มื้อนี้อยู่วันที่ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปด
อ๋อนี่จับไว้ไง
อยู่สี่แยกส้มป่อยครับ ก่อนที่ไปเฮ็ดงานผมก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาพ้องัวเพิ่นสนข้อผิด <laughs> บ่ขึ้นรถเลย เอาขึ้นลูกขึ้นขึ้น โอ้ยอยู่แล้วเนาะ
ขึ้นยากเด้อแล้วก็
โอ้ระวังระวังระวัง
มามาเอาขึ้นถอยออก
ระวังตัวนี้ตัวนี้เด้อ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเด้ออยู่ตลาดงัวตลาด สี่แยกส้มป่อย
ไปคุณฟ้าไปยางไปยางไปคุณเลย
ครับ ติดเสือกติดเสือก ติดเสือกหน่อย ติดเสือกติดเสือก ระมัดระวังนิดนึงครับ ตัวนี้คือไปนั่นนี่แหละเหรอ
เฮ้ย
อย่าระวังนะครับเด้อเพิ่น ไม่ไหวเพิ่นว่าสนงัวสนข้อผิด
ไป
เอาขึ้นได้ละขึ้นได้ละ
เอาขึ้นขึ้น
ขึ้น
ขึ้นตกตกขา
ตกขาตกขา
ตก อืม
โอ้ยเหนียวแตกแล้ววะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เออ นี่เอาดาบกูนี่กู ข้าดาบกันมา ข้าดาบกันมา เฮ้ย
มาพอเพิ่นกำลังเอางัวขึ้นรถพอดีครับ
เฮ้ย เฮ้ย
หมอนั่นขึ้นไปละหมอนั่นขึ้นไปละ
เฮ้ย
ครับมือนี้วันที่แปดครับอ้าวขึ้นแล้วครับ
ไป เอาขึ้น
ถอยนะครับถอย ตกอยู่แล้วครับ โอ้ยเนาะ
นิสัยไหม นิสัย ขึ้นลูกขึ้น
อย่าไปเย็นเด้อค่อยๆขึ้นมานั่งก่อน การนั่งงัวขึ้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับเด้อเพราะว่าต้องให้ผู้คนที่มีความชำนาญเอาขึ้นอีหลีงัวบางเทื่อเพิ่นก็ตื่นสนาม เอาหมอนี่ขึ้นเอาด้านโอ้ยหมอนี่ขึ้นได้เลย
เป็นมวย
หมอนั่นเพิ่นตกใจนะ
เป็นมวยแห้งตัวของเก่ง
เอาง้อเผือกรถมาเหรอได้ตัวน้อยนี่ ขอยายแต๋วพ่นไส้เด้อมื้อนี้มาจากตัวยาย ห้าตัวบ่ ใส่พานำเบิ่งเบิ่งห้ายังเบิ่งเบิ่ง ตัวใดไหลมาไหนตัวใด
นี่ สามหมื่นหนึ่งพันเลย
แม่นี่สามหมื่นหนึ่งพันบ่ ตัวนี้บ่ตัวไหน
ตัวนี้ล่ะ
โอ้ยมันกาได้นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอย่างมาก่อน ตัวนี้สามหมื่นหนึ่งพันบ่ห้องบ่ โอ้
เปลี่ยนนะ
แม่นี่ก็สามหมื่นหนึ่งพันน้องเจ๊แต๋วเนาะ เออเจ๊แต๋วโพนทรายด้วยครับเดี๋ยวพาบังก่อนพาบังก่อน โอ้เมื่อกี้มาเห็นงัวสอนเข้าผิดขึ้นรถมาได้นะอุ้ย โอ้งัว แข้งขาเรา ไปจับตรงนี้เด้อ สามหมื่นหนึ่งพันห้องกันหน่อยยายเจ๊แต๋ว เจ๊แต๋วห้องสามหมื่นหนึ่งพันครับ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งแล้วมาหาตัวบ่นี่ ตัวใดอีก
นี่อีกตัว
อันนี้
นี่อีกตัวหนึ่ง
หาตัวหน่อยตัวไหนตัวนี้
สามหมื่น
สามหมื่นห้องกันบ่
ห้อง
โอ้ห้องหมดมือเลยมือนี้ <laughs> อ่าสามหมื่นนะครับเด้อคันผู้ใดอยากได้ก็เดี๋ยวผมสิให้เบอร์ไว้ข้างล่างข้างล่างผมมีเบอร์ยายแต๋วอยู่ นี่ล่ะบักไทย แม่นี่ล่ะ
แม่นี่สามหมื่นเจ็ด
แม่นี่สามหมื่นเจ็ดท้องว่างบ่
จ้ะ ท้องสมแล้ว
สมแล้วบ่สมกับไผ ในท้องเพิ่นลูกลูกตัวใด
นั่นนั่นอยู่น้ำเขาไป
ตัวนี้สมแล้วบ่อ้ายตัวนี้
ตัวนี้สมแล้ว
สมกับบักใดสมกับตัวใด
สมกับบัก
หลอดหลอดดูคม
สมหลอด
ตอนกับ อยู่บ่ได้ลองลองขึ้นเบิ่ง
สมหยังสมบักสปริงเว่บ่
สติงเล่บ่
เออ
อ๋อสติงเล่เนาะครับ
เขาก็สองรอบ
ได้ สองรอบบ่อ๋อรอบแรกบ่บ่ติดบ่
บ่เขาก็ผ่านได้สองรอบ
โอ้ยังบ่ทันรับประกันเนาะจริงได
บ่ครับบ่รับแล้วเขาก็ผ่านสองรอบ
บ่รับประกันเนาะ สติงเล่เนาะโอ้บ่แม่นเพิ่นเป็นหมันบ่พอพี่
มันยังไงขายลูกมันออก
ใส่ลูกมันตัวใด
ลูกมันขายแล้วลูกผู้ขายมันเศร้าซี
โอ้อันนี้แสดงว่ามามื้อนี้สองแต่ว่าขายไปละ
แมน
ลูกอ๋อเหลือแม่เพิ่นเนาะ เอาทวนราคาว่าไงเท่าใด
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดในห้องเนาะ
ครับ
อ๋อ อันนี้สมสมสมติงเล่เด้ออยู่ในท้องเพิ่นนี่แต่ว่าเพิ่นบ่รับประกัน
เขาก็สองรอบ
<laughs> นี่สองรอบ เอา โอ้เหี่ยวแตกแล้วเว้ย สามสิบเจ็ดครับ เอาเจ๊แต๋วเบอร์โทรเจ้ามาเบิ่งขออยู่ โทรศัพท์เจ้า โทรศัพท์พี่ก็ได้ไหมของพี่ก็ได้ไหมอันกันนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
เก้าสองสี่ศูนย์
เก้าสองสี่ศูนย์
ครับ
งัวอยู่พ้นซ้ายเนาะไอ้เนาะ
ครับครับ
เออมานี่ครับ ให้มาเนื้อพีเด้อมานี่
ครับครับครับโพนทรายเครื่องใน
โพนไส้เครื่องใน
บนโพนทราย
โพนไส้เครื่องในครับครับ โอ้ย โอ้ยมันเป็นดางเลยมันเป็นอย่างเป็นติดต่างๆนะ
จ้ามันนั่นละมัน
มันกาได้นะ
ค่ะมันสอดค่ะ
ฮะ
มัน เป็นปานค่ะ
อ่านบ่
จ้า
เด้ออยากดังอยู่หน่อยนึงนะครับเด้อ เด้ออยากดังอยู่หน่อยนึง ไปไปไหนพี่
สามหมื่นเจ็ดพันห้าค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันหาค่าห้องเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ คนเบิ่งงัวก็สูงดอกเพิ่นครับเด้อจะดังหน่อยนึงครับ แต่หางเป็นกระไดอยู่เด้อล่ะ อืมครับครับ เอาขอเบอร์พี่ โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่งค่ะ
สี่ศูนย์หนึ่ง
หกหกห้าหนึ่งค่ะ
หกหกห้าหนึ่ง
แมนค่ะ
เออพี่หยังเนาะ
ไอ้วินค่ะ
พี่ลินเนาะเออครับครับ เมืองไทยนะครับ ราคาตามนั้นห้องเอาครับเป็นห้องแล้วก็ต่อรองกันเอาครับ แข้งขาเป็นก็โอเคอยู่เด้ ขา ขาดีครับ มือนี้มาสองตัวน้องเอ๋ยเนาะ
เอามาหลาย
จักตัวเอาเอาเอาสองตัวนี่ก่อนเนี่ย
สองตัวนี้ตัวนี้หาหา
ฮะ
ตัวนี้หาหมื่นหา
ห้าหมื่นห้าบ่
แม่น
เออ
ผสมแยกเพศไว้แล้ว
บัก ผสมยังตัวนี้บักน้อยนี่
ผสมผสมผสม
ตัวนี้ ฮะ สมแล้วบ่
ผสมแล้วนี่ใบสม
ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งก่อน
ผสมแยกเพศ
นี่เนาะ
สามเดือนกว่า
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับเด้อไอ้แม่นี่เพิ่นสมมันจักเดือนละ
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าเนาะ
ตรวจแล้ว
ตัวเรียบร้อยเนาะผ่านเนาะครับเนาะ เออสมแล้ว
แยกเพศไว้พร้อม
แยกเพศได้ตัวใด
ฮะ
เข้ามาได้ตัวใดเดี๋ยวเมีย
นี่ละแยกตัวนี้ละนี่ แยกเอาตัวแม่
โอ้ได้ตัวแม่เนาะไอ้ทองไงเนาะ อืมใครอยากได้ก็โทรมาเด้อเอาขอขอเบอร์บางที
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้าพี่หยัง
พี่เพ่นจ้ะ
พี่เพ่นเนาะ พี่เพ่นผมเคยมาถ่ายพี่เพ่นหลอดหนึ่งยังจำได้อยู่ มือเดียวมาหลายตัวอยู่แต่ว่าผมถ่ายตัวนี้ก่อนเนาะถือว่าผสมแล้วแยกในตัวแม่เนาะ ผสมบัก เค เอฟ นะครับเด้อ เค เอฟ หกแปดครับนี่พอมันอยู่นี่นี่ เออครับครับพี่เพ่นครับโทรมาตามเบอร์นั่นแหละครับ เพื่อรับประกันทองให้พร้อม มีตำกูเด้อบักนี่ โอ้ยนมนมนิดหน่อยนมติดเลยล่ะนมหน่อยๆติดเลยล่ะ เบิ่งงัวให้เบิ่งนมหน่อยๆนะครับเด้อวิธีการเบิ่ง งัวเบิ่งหน่อยๆ โอ้ย นี่นะครับ นี่ปากกาเล็บอยู่นี่นี่ โอ้ยหีเป็นหดเลยถือติดแล้วล่ะหีหดแล้วนั่น ของเครื่องเครื่องเป็นหดละได้ได้ติดแล้วล่ะครับ เพิ่นรับประกันทองให้ตัวนี้ งัวตัวนี้งามครับแม่นี่เพิ่นรับรับประกันทองนะครับเด้อบ้ามันเพิ่น พี่เพี้ยนครับพี่เพี้ยน บุรศัพท์ตามที่ผมให้ข้างล่างนะครับผู้ใดก็ได้ก็ติดต่อเพิ่นมา ตัวหนึ่งนะครับเด้ออ่าบาซินตัวนี้เนาะ บาซินใหญ่ตัวนี้ครับโคมโตนี่ เพิ่นเพิ่นบ่รับประกันทองโคมโตตัวนี้
แต่ว่ามันได้สองเดือนกว่าหรอก
สองเดือนกว่าบ่รับประกันเนาะ
มันก็บ่ทันขึ้นแม่นมันบ่ทันได้ตรวจก็สิบ่รับประกัน
เออ ยังบ่ตรวจเนาะ เดี๋ยววันยางไปเบิ่งเครื่องมันก่อน เออเครื่องเพิ่นก็ยังว่าท่านสองเดือนบ่ฮู้เนาะ เท่าไหร่ก็เอาราคาใหม่เบิ่ง
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามราคาห้องเนาะ เออ โอ้ยมื้อนี้กับบันสปอยครับ ในห้อยหน่อยมื้อนี้มีมีแต่งัว
แม่น
<laughs> คนมาซื้อหน่อยแห้งมื้อนี้ เพราะว่ามันมันมีหลายนัดเด้อมื้อนี้ครับ สมปอยไอ้อยู่ยโสก็มีมื้อนี้วัด ครับ อย่าลืมนะครับเด้อเบอร์โทรศัพท์เอาทวนเบอร์โทรศัพท์ไปเรื่อย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกแปด
หนึ่งหกแปด
แปดหกศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์เก้า ใครอยากได้ก็โทรมาเด้อครับเด้อแต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้เพิ่นบ่รับบ่รับประกันทองเด้ ส่วนเอ่อตัวก่อนหน้านี้เพิ่นรับประกันทอง เพิ่นตรวจทองแล้วเพิ่นเพิ่นได้ตัวแม่เพิ่นว่า เนาะได้ตัวแม่เนาะตัวก่อนหน้านี้เนาะ อ่าโอเคครับขอให้มาเด้อเด้อมื้อนี้เด้อ เอองัวสองแม่นี่เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อ ก็โทรโทรศัพท์ตามที่ผมให้นั่นล่ะครับมันอยู่ร้อยเอ็ด มามันใหญ่ตัวนี้เด้อครับเด้อ ตัวทองหรอบ่ตัวนี้ บ่ตัว เออ ห้องไรปานใดอ่ะ
อ๋อห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดนี่ราคาห้องเนาะ
แม่นจ้ะ
แข้งขาเรางามเลยเนาะ อืมห้าสิบเจ็ดราคาห้องอ่ะขอขอเบอร์นิดนึง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามหกศูนย์ห้า
สามหกศูนย์ห้า
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์ โอเคครับโอเคครับจะได้ก็ผู้ใดอยากได้ ก็ห้องมาตามนั่นแหละครับ อืม พอ
ถุงไงเบิ่งเลยครับ
ทีมงานเดียวกันแหละครับ YouTube วันนี้มันไปไล่หมองเนาะวันนี้เนาะ วันนี้ไปไล่หมอง
อาตัดช่องไหนครับ
โชคดี YouTube Thailand ครับ
โอ้
เออผมอยู่ท้ายจังหวัดบันสมปอยเพราะว่าผมเห็นงานประจำนะ
อยู่ทั้งอยู่อยู่ทั้งนี้นะ
<laughs> แม่นอยู่ราศีสไลด์ครับเดี๋ยวก็เป็นงานวันนี้
โอ้เอาเอา โอเคครับ
ก็เลยแวะมาวันนี้แต่เวลามันบ่เกินสิบ สิบโมงเช้า
ครับเปิดช่องโดนแล้วบ่ครับเนี่ย
ประมาณปีนึงนะแต่ผมอยู่ท้ายจังหวัดบันสมปอย
ปีหนึ่ง อ๋อ
ว่ามันไปไกลบ่ได้เด้เห็นงานประจำนะ
ครับ ซื้อซื้ออย่างนะครับผมจะได้กด
โชคดี YouTube Thailand
โชคดี YouTube Thailand ครับผมครับผมได้จะได้กด
ผมตามทันอยู่นะ อ่าผมตามวิธี โชคดีภาษาไทยแล้วก็
ได้ครับ
YouTube Thailand มันจะขึ้นเป็นรูปผมยืนกับลิง
อ๋อ ครับผม
อ่าตามกันเนาะครับเนาะ
เป็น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 คอนเทนต์งัวคือกันนี่บ่ครับ
เออ
หรือหรือหรือเฮ็ด
เฮ็ดเป็นโคกน้องหน้านะงัวนำ
โอ้ครับผมครับผมเป็นคอนเทนต์
เป็นโคกน้องหน้านะผมขายปุ๋ยนะ
ครับผมเดี๋ยวผมกดไปเบิ่งครับ
ผมผมเป็นผู้จัดการปุ๋ยนะ
ครับผมโอเคครับ
โชคดี YouTube Thailand อ่าพ่อวิถีพาไปครับ
ครับผม
ผมเป็น เอฟ ซี เพิ่นอยู่ครับตอนนี้ขอบคุณหลายครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้ วันนี้ก็มาพ่อเพื่อนฝูงในวงการ YouTube ครับวิถีพาไปอย่าลืมตามช่องเพิ่นนำครับเด้อวิถีพาไป พ่อน้องมาจากหยังก็
อาสามารถ
อาสามารถเออพ่อ น้องมาจากอาสามารถเด้อมือนั้นไทยเพิ่นมือนั้นเพิ่นก็ได้ขายเราแต่ว่าจะขายผู้ใดแน่ก็บ่ฮู้ คือว่า อันนี้มาสองตัวเนาะสองแม่
แม่นน่ะก็แม่ลูกก็แม่น
โอ้เดี๋ยวจะทายเหมือนเลยมื้อนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ที่แค่แถวตัวนี้
บ่เขียดีมันหังตื่น
ต้นคอน อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามราคาเพื่อนให้ เบิ่งแข้งขามันก่อน แม่นี่ไล่ไปได้น้อง
เปิดไว้สี่เก้า
สี่เก้าในห้องนะ
เพิ่นแม่นเพิ่นว่าทับได้สองเดือนกว่าแล้ว
ทับทับปากใด
ทับโต
ทับโคมโตปะ
แม่น
โคมโต โคมโตโอ้โคมโต สี่หมื่นเก้านี่คือราคาห้องเนาะ
แม่น
อ่าสี่หมื่นเก้าห้องแล้ว แล้วที่แม่นี่ล่ะ
อีแม่นี่สี่สาม
สี่หมื่นสาม สี่หมื่นเก้าก็สี่หมื่นสาม เอาโทรศัพท์เขาเราที่นี่ สี่หมื่นเก้าก็สี่หมื่นสามนะครับเด้อ โอ้น่าสิติดแล้วล่ะนี่ เพราะว่าไอ้เครื่องเพิ่นหดมาแล้วนี่ สี่หมื่นเก้าก็สี่หมื่นสาม โอ้หางงามดีครับหางเงา หางกกหางใหญ่ กกหางใหญ่ครับ สี่หมื่นเก้ากับสี่หมื่นสามเด้อครับเด้อ ใครอยากได้ก็ เดี๋ยวไปก่อน เอาฝากเบอร์มาน้อง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สามสามศูนย์
สามสามศูนย์
หกศูนย์ห้าสอง
หกศูนย์ห้าสอง
จ้ะ
อาสมาเนาะ
จ้ะ
โอ้ยสายเขาเนาะที่นี่อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง เอาลูกขึ้นเยอะนะเว้ยวัดแน่วัดแน่ ขี่โฆษณาให้ เออระวังระวัง
ลูกตัวแม่
เอ้ลูกตัวนี้มันลูกโคมโตบ่หรือคือยังลูกคน
แม่นลูกความโตแม่แต่ว่าแม่มันทับแล้วเด้
โคมโตมันสิบ่เบิ่งแล้ว แม่มันทับตัวใดบักใดในท้อง
ทับบักอันที่ไว้หนึ่งสองสองบ่
ซีเอ่อซีวายเนาะ
ทับวันที่สิบเก้า
สิบเก้าแต่ว่าท้องอย่าไปเบิ่งเครื่องมันก่อน โอ้ย เครื่องนะครับเครื่องกัน ติดอยู่ดอก เครื่องมันหดมาแล้วนั่น ถ้าหดไปแล้วติด แต่ว่าบ่รับประกันเนาะ
จ้ามันหัวกระทับ
เออหกเท่าไดก็หกราคาเท่าใด
ของหกหมื่น
หกหกหมื่นนี่แม่ลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
พวกนี้แม่ลูกเลย หกหมื่น
แม่ก็ทับแล้วพร้อม
หกหมื่นนี่แต่ว่าขาดซื้อไปนี่ก็ได้ได้ได้สามตัวได้แต่มันติดเนาะ
แม่น
เออหกหมื่นเด้อ
มันน่าจะติดอยู่ดอกเพราะว่า
โอเคอยู่ครับ เครื่องมันหดและล่ะได้ได้ติดติดอยู่ดอก หกหมื่นนี่ราคาห้องเนาะ
จ้า
เออ โอเคนะครับผู้อยากได้ได้ก็ เบอร์โทรที่ผมให้เมื่อกี้นะครับเด้อ โทรหาน้องเปิ้นน้องอยู่อาสามารถ บรรยากาศเขาดานานะครับหลังจาก ซื้อขายเสร็จแล้วก็ต้อง มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาฉีดน้ำยานะครับ แต่ว่าเป็นหยังครับ ทุกคนต่างมีภาระหน้าที่ ผู้เข้าผู้ออกครับ สำหรับผมมื้อนี้ก็ ต้องมี เอ่อมีขออนุญาตลากันเพราะว่ามี ส่งมอบสินค้า ปุ๋ยเพชรต้องคิงอยู่ ให้ลูกค้าครับ มื้อนี้บ่ค่อยคึกคืนปานใดเพราะว่าเป็นมื้อมื้อวันจันทร์ครับมื้อเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ครับแล้วก็มีตลาดใหญ่อยู่ยโสธรครับวันจันทร์
ทะเบียนรถแปดหนึ่งสามสามสี่สอง
โคมนี่เพิ่นขาย
ยโสธร
เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเด้อ
น้อยจะได้ขายให้เป็นกับน้ำม่วงมาขึ้นรถด้วยกันเด้อ
เจ็ดหมื่นเจ็ด นั่นบักน้อยตัวนึง บักน้อยตัวนึงอยู่นั่นน่ะ เจ็ดหมื่นเจ็ด เจ็ดหมื่นเจ็ดครับ ศูนย์แปดสอง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ด
สองสี่เจ็ดเจ็ดลูกเพิ่นผสมมาบอกใดนะ
บักอิหยังบ่รู้แล้วไปซื้อซื้อเพิ่นมา
อ๋อซื้อมากันเนาะอ่าเจ็ดหมื่นเจ็ดเนาะราคาห้องกันบ่
จ้ะ
ราคาห้องราคาห้อง อ๋อกลับบ่เนี่ยคือขายได้แล้วนี่คือเนี่ยกลับบ่
ครับก็บ่ได้ขาย
โอ้เอาไรไปไหนคู่นี่
ตัวนี้ สี่เก้า
สี่หมื่นเก้าบ่ออกใหญ่เนาะมันในรถหน้าล่ะ หกหมื่น ราคาห้องโอ้เหี่ยวแต่ <laughs> งูอยู่บ้านไหนพี่
อยู่ราศี
ตาสีบ่เอาเบอร์โทรศัพท์มาเร็ว
แกก็ว่าโทรศัพท์เพิ่นแน่
อาได้เรารถคืองูแม่ดำลูกแดงนะครับเด้อ
เอามา
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สี่เจ็ดสี่
สี่เจ็ดสี่
สี่หกสี่ศูนย์
สี่หกสี่ศูนย์
แม่น
อยู่บ้านไหนงัว
อยู่
เอางัวผูกอยู่หน้า
บ้านน้องว่า
บ่ต้องว่าโทรไปเลยครับเด้อผู้ใดได้เพิ่นเอากลับแล้วมันขายบ่ได้วันนี้มัน <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิมานอยู่ดอกลงช่องให้
ตามมารถ
สำหรับมื้อนี้อ่าช่องโชคดี YouTube Thailand ก็เดี๋ยวสิขออนุญาตลาพี่ลาน้องไปทำงานประจำก่อนนะครับเด้อมื้อนี้มีนัด ส่งมอบสินค้าของเพชรต้องคิงอยู่ ศรีขอรภูมิ ครับ อยู่ศรีขอรภูมิครับอย่าลืมอ่ากดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งของช่องโชคดี YouTube Thailand ให้ผมนิดนึงครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ วันนี้มาพ้อโชคช่องวิถีพาไป ครับ ผมก็ตามเพิ่นอยู่ในช่อง YouTube กันวิถีพาไป ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม